พริก แจ่ว
โอ้ แจ่วคือต้มไก่
ถ้าบ่มีแจ่วกับนี่
ดิ
พอดหรอวะ
ว่าอยู่
พอดีอย่างหนึ่งคือมันหอม ถ้าตำเฮ็ดใหม่ๆ
แม่น ไอ้ตำแจ่วเนี่ยสะเทือนละฟ้าหม้อ
บ่มีหรอกเสน่ห์ปลายจวัก มีแต่ความฮักดีๆที่ใส่ไปในกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะ
นี่อ่ะ
เยี่ยวอะ
ยอด
โอ้โหไอเลย
ไอ
ถึงขั้นไอเลยเหรอ
กินผงชูรสเลยนะครับ มีแต่ผงชูรสเลยนะครับที่ใส่ไป
โอ้ยบางทีครับมันต่างกันบ่
โอ้
ทุ่มเลยนะทุ่มเลยนะทุ่มเลยทุ่มเลย
นะครับตำใหม่ๆสดๆพริกแห้งเฮาเลยล่ะ มาเบิ่งวิธีขั้นตอนการปรุงครับบัดนี้
ใจเล็กน้อยวะ
มัน สร้างของพี่นิดในห้องหนึงนี่ เพราะว่าหัวพ่อหัวมัน
เอาลุง
เบิดอี
เปิดหม้อแล้วก็ตักน้ำมาใส่เจ้าก็ทายเลย เออเปิดว่างไว้ แล้วก็บักนาว
น้ำมันอยู่ในตู้เย็น
เสียดายบ่มีข้าวคั่วว่ะ
หัวมันคิ้วไป หัวมันคิ้ว
ผม
บ่ใส่ไปข้าวคั่ว
ผมนี่เขาใส่ ผมใส่ไว้ใส่
เดียวเลย
เออ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแสบหลาย
ตัวนี้ขาดบ่ได้ โอ้ยปลาแดก ไม่หวังใส่เนาะ
แดกอยู่ทั้งโต๊ะ
อุ้ยตัวนี้ขาดบ่ได้เด้ ถ้าต้มไก่บ้านๆเฮามัน ปลาแดกประเภทปลาแดกไอ้
แม่น
แบบนี้ก็แบบนี้ใส่แบบนี้มันสิแซ่บกว่าครับ ปลาร้านะครับ ปลาเมื่อย
อุ้ยจะว่า มันนี่แหละ
นี่ครับมันเป็นปลาตัวใหญ่ๆ
อุ้ยจะว่าไปต่ำเลย
เพราะว่าจะเอามาทอดแล้วมาอันนั้นที่ นี่ปลาโตเลยนะ มันสิบ่เข้มแห้ง
วัดไปเดี๋ยวหอมบนหมู่บ้านเลย
เออ
สิ่งไม่ได้มันเข้มมันเข้มใส่ได้
ชิมแล้ว
ถ้าเข้มก็เติมน้ำซุปเอา
ใส่ให้มันมีกลิ่นน่ะนะ
กันบ่เข้มแห้งก็เอาน้ำปลาเติมเอา
เอ้าโตนบางทีเป็นโตเป็นโต
เอ้ย
ทอดนะ
ทอดต่ำ
แม่นแท้มีเตาใส่ปิ่ง
ปิ้ง
ห่อใบตองมัน
พูดตอนปิ้ง
พ่อทำนี่ ต้องมีหยังหลาย
เอ๊ะ
บีบมะนาวลงมา
ผมสั่งไปแดกบอกอีแม่แล้ว
ว้าย เผ็ดเผ็ดตายบ่เรื่องทั้งเลย
ดูว่า
เอาเผ็ดน้ำเข้ามาโลด ของเราครับ ไอ้มาตาบ้านนะครับเก็บ คือว่าน่ะบ้านเฮานานๆที่กลับบ้านเทื่อนึง นี่แหละบักนาว พี่น้องเก็บตอนฝาก แต่ประหยัดไปหลายเติบครับบักนาวก็บ่แม่นถูกๆกองหนึงกองหนึงก็บ่แม่นน้อย
ปากก่อนบ่
ๆตอนฝากอะไรคือกัน
มันลิ้นเรื่องวันลิ้นเรื่องวันแล้ว
แต่ความหมายเดียวกัน
เออ
อย่าว่า
เขาเริ่มเมาแล้ว
ส่งสิยากเนาะเฮ็ดแจ่วซื่อๆก็ได้ ที่จริงมันบ่ได้ยากหรอกแต่ว่าเฮ็ด
คือแต่มัน
เฮ็ดแต่มันยาก
หน้ามึงไร
อุ้ยเตะดังดีได้ปะ
เอาไปไกลลูก
หอม
จะไปสู้ไว้เห็นบ่นี่กินไปเอาเฮ็ด
เดือดเดือดเดือด โอ้หน้ามันหน้าวะ
หวย
หน้าเกลือเลย
เอาไหมครับ
ส้มตำครับไป มื้อนี้ขอโทษขออภัยหลายคือมันเวลามันจำกัดก็เลยซื้อตลาดเพิ่น กูมื้อก็ตำกินเองนะครับ โอ้ยบีบบักนาวทั้งนี้น้ำลายแตกทั้งนี้
เอาละมั้งผม
คือเราข้าวปวดเลย
หมดหน่วย
ฮะ สมอยู่ว่าหมอดีกินมันบ่สม
หรือว่า
โอ้ยมันก็อยู่ลำปากคน
เพราะปากก็เคยจูบผมนะ
เออ
อุ้ย
สุดยอด
ที่ขาดบ่ได้ก็คือ อันนี้น้ำเก๊กฮวย
พ่อ
เออ ชุ่มคอ เคียงเฮาเนี่ยครับที่ขาดบ่ได้อีก
มีผักหอมก็มีเลยซอยไว้ก็มี แต่ว่ามีผักอันบ่ได้อัน
มีใบเลื่อยบ่
ไม่เลื่อยไม่เลื่อยเหลืออยู่ตู้เย็นอยู่
ไม่เคย
ผักชีผักชีชีไปเรื่อย
เดี๋ยวใส่มันได้มาหนึ่ง
หอมเปรย์
แต่บ้านเรียกหอมเปรย์
บ้านเราเรียกหอมเปรย์
เออตัวนี้ละมันเฮ็ดแต่ผ้าหอม
อะไรก็ไปเรื่อย
ซื้อมันไปซื้อผักก็
ขาดบ่ได้คือใบเลื่อย
แม่น
พี่ครับมีผักบัวไหม ผักบัวกับหอมเปรี้ยว
ใส่เนี่ยจัก ใส่เนี่ยจักน้อยหนึงให้มันมีกลิ่นก็ได้ ครับ เอาบ่ใส่ก็ได้เนาะ
อันหอมผมหอมปอบหอมอะไรก็เดี๋ยวได้อยู่หูนะ พี่ครับมีหอมบัวไหม หอมบัวกับหอมเปรี้ยว เฮ้ยเสียงเลยเหรอ บอกใส่เขายังไปยังคักเลยยังเท่เลย
แสดงว่าโอ้โหพักเหลือนี่เลยมันตีมันบ่
เอ๊ะ
โอ้มันเปลี่ยนแปลงแปลนะ
แปรแบน
อืม
เอาละเดี๋ยวก็สิว่าซอยซ่ามันหน่อยได้ ไม่ถึงยากอีก
อ่ะโคลีโคลี
คุเรีคุเรีนะจังน้อยหนึงครับ อู้หอมปลาแดกขนาดเลยว่ะ
โอ้
จำปั้นคำเขาดีๆจำไปอู้
อ่ะ
โอ้ไปกัน
ยอดไอการโอเค
แปลงได้บัตรดิ เผ็ดน้ำขนาดเลย แซ่บ
แบบ
เสีย